คูโบต้า สามสิบหก แรงครับผมปี ห้าสาม สภาพ ใช้งานปกตินะครับพร้อมใช้ตามสภาพนี้เลยนะครับผม ราคาเบาๆครับคันนี้ เครื่องเกียร์ดีนะครับไฮดรอลิกแจ๋วครับผม ปี ห้าสาม เอกสารเล่มทะเบียนชุดโอนครบครับ ระบบโฟร์วิวใช้งานได้ปกตินะครับ สนใจก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ครับผมอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ เทสระบบโฟร์เนี่ย วนไปมีดเลยวนไปมีดถอยหลัง วนไปมีดแล้วถอยหลังแลนโคตร ระบบโฟร์วิวใช้งานได้ปกตินะครับผมราคา โปรโมชั่นกันไปเลย สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับผม สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ราคานี้ดันหน้ากับผานหลังนะครับผมผานหลังเป็นผานตราช้างครับ เติมน้ำมันเครื่อง เบิ้ลคันเร่ง ควันขาวนะครับ เติมน้ำมันเครื่องเติมน้ำมันเครื่อง เครื่องไม่ดันนะไอนะอ่าเครื่องไม่ไอนะครับผม น้ำไม่ดันครับผม พร้อมใช้นะครับใช้งานปกติครับผมราคาเบาๆ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับผม สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เอกสารเล่มทะเบียนชุดโอนครบจดทะเบียนปี ห้าสาม ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ร้านมีหลายรุ่นหลายรายการนะครับโทรมาติดต่อสอบถามกันได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษขอให้เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ